กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
กูไม่แพ้มึงก็รู้ว่านามัน
แล้วถ้าชนะแล้วแล้วตัวนี้แบบวิ่งผ่านไม้แล้วล้มบ่อยซะด้วยล่ะ ขาตัวเองอ่ะวิ่งผ่านไม้แล้วล้มบ่อย
วิ่งผ่านมาทับได้ปะเนี่ยพี่
อะไรไอ้มารุโกะ
อะไรพี่มั่ง
ชื่อน่ารักเนาะ
มั่งมั่งมึงยอมเหรอเขาเต้นเขาเต้นโชว์อ่ะเต้นโชว์มึงยอมเหรอไปไปนี่หน่อย step โชว์ step dance หน่อย เออ
เย่
ไปใกล้ไปใกล้ไปเต้นใกล้ๆดิไปเต้นใกล้ๆไปเต้นใกล้ๆดิไปเต้นใกล้ๆดิไปเต้นใกล้ๆแบบโชว์
หลุดกับพี่มาก
ถอดก่อนด้วยรามโชว์กล้ามหน่อยโชว์กล้ามหน่อย
up step up ถอดถอดเกาะหน่อยดิถอดเกาะหน่อยเซตหน้าขาวอ่ะถอดเกาะ
เซตหน้าขาวเซตหน้าขาวเฉย
หน้าขาวนี่งั้นผมไปละ
ไม่เซ็ตหน้าขาวไม่ได้หรอพี่
ยอมเหรอเออเออเออ
โอ้ยปีเตอร์ step ดีปีเตอร์ step ดี
กายเพื่อน
โอ้ยเราไม่เราไม่เรา
กายโชว์ไปดิเนาะ
เออเออไปยอมไปยอมเอ้ยไอ้สกายมึงไม่ช่วยพี่ชายมึงเหรอมึงไม่ช่วย buddy มึงเหรอเนี่ย
สกายเร็ว
ครับพี่โอ้ buddy
ไม่ช่วยพี่ buddy
ไม่กูจะบอกนะไอ้พวกที่แบบว่าไม่มามันมันติดหล่อเว้ย
เออ
สาวไม่มองอ่ะพวกเนี้ย
เออ
สกายไป
แล้วมึงก็ไปเต้นต่อเดี๋ยวมึงจะ
เออแล้วพี่วิ่งกลับมา
อ๋อโทษโทษนะโทษโทษ
เนียนนะพี่อันนี้เนียนนะไอ้สกายไปเร็วเพื่อนกูรอดูอยู่
เต้นไม่เป็น
โอ้ยนี่นิดหน่อยหน่อยเว้ยบอสก็รอดูเห็นปะบอสยืนอยู่
เนี่ยเขารอดูกันทางแกง
บอสรอดูพี่ชาย
เอาไปยุไปยุคนอื่นดิอยากเต้นอยากเต้นอยากทำตามเหรอหรือว่ายังไง
นั่นไง
หรือว่า
เอาครับบอสไม่อยากเต้นครับ
บอสบอสบอสรอดูใครบอส
อันน่ะ
เนี่ยเราสองคนมายุน้องเนี่ยคืออะไรคือคือ
ถูกครับใช่ครับ
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมผมแค่มานี่เฉยผมแค่มา
รอเดี๋ยวรอพลาดเดี๋ยวรอพลาดสกายเดี๋ยวรอพลาดเดี๋ยวรอพลาด
ได้ครับบอสผมรอซ้ำครับวันนั้นอ่ะ
ไปเร็วเพื่อนมึงเพื่อนกูเบ้าไปเร็ว
รอซ้ำร้อยเลยไอ้แม็กรอวันที่มึงพลาดเนี่ย
อ่ากูรออยู่วันวันแรกมึงไม่ซ้ำไงหมดโอกาสแล้ววันแรกมึงไม่ซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยมองกันดีมองกันดีมองกันดีไอ้เหี้ย
จะหลุด
เออเป็นทีมเป็นทีมจัดเอามึงเป็นทีมดิ
วันแรกมึงไม่ซ้ำกูเองเว้ยวันที่วันที่พี่ไม่เอกลอกกูอ่ะมึงไม่ซ้ำกูเอง
สี่หกสี่หกสี่หก
ถือว่ากูพลาด
สี่หกนะสี่หกนะ
กูไม่มีวันล้มให้มึงเห็นหรอกเพื่อน
ซ้ำ
เพราะมึงเป็นเพื่อนกูไงกูเลยไม่ล้มให้มึงเห็นหรอก
จัด
ดีดี
จะรั่วว่ะ
สรุปเขามาครบสามสิบแล้วเราไม่ได้ airdrop นี่เหี้ยอยู่เลยเนี่ย
บอสครับตอนแรกมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ
พี่จอนพี่จอนไปเต้นน้อง
แก๊งเราเหรอ
ใช่ไม่ใช่ถอดเสื้อครับ
ใครบ้างวะมีมีไอ้ใครอีกวะสี่คนไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอสี่คนเหรอ
ใช่สี่คน
เอออย่าไปยอมอย่าไปยอม
ใช่ปะ
เรามาเต้นด้วยกันมามามา
มันเต้น battle ไหนเหี้ย
นั่นดิบอ
มั่งหาตอบพี่มั่ง
เฮ้ยเขาเยอะเนี่ยมา
เฮ้ยพี่เขาเต้นเยอะอะช่วยหน่อยดิพี่ช่วยหน่อยดิ
เด็กใหม่เด็กใหม่ไม่มีใครช่วยมันเต้นเลย
อะไรพี่จะเอาตีเด็กใหม่เลยเหรอ
ไอ้แม็กพูดบ่อยกว่าเพื่อนไปเต้นเลยไปไปมาไป
อ้าวถ้าผมไปต้องเอาสกายด้วยนะไม่งั้นผมไม่ยอมนะ
อ๋อบอส
สกายมึงมาช่วยพี่บัดดี้มึงดิสกาย
ไปสกายไปสกายไป
สกายไม่ไปผมไม่ไปนะ
ไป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 น่ะ
โอ้
สกายมึงไม่ไปกูไม่ไปอ่ะ
เป็นไงไปแล้วนะไปดิไปดิลองไปดิ
อ่าได้วะ
battle battle battle
เต้นมันถอยชุดไม่ได้อะ
งัดกันเลยมึงงัดกันเลย
นี่แบบนั่งดูเขาเต้น battle
อะไรนะในแดนใช่ไหมพี่เจ็ดเจ็ดใช่ไหม
หนึ่ง
จัดไป
เขาไม่พร้อมเขาไม่พร้อมเว้ยเราเป๊ะกว่าเว้ยเราเป๊ะกว่า
เขาความสามัคคีเขาไม่มี
เฮ้ยเป๊ะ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 
สวยสวย
เลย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 
แย่ที่คารุโตะนี่แหละไอ้เหี้ยไม่เห็นพร้อมเพื่อนเลย
เย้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 
เขาไม่ยอมเราก็ไม่ยอม
ใช่ไหมจัดนะท่าอะไรท่าอะไรพี่
สองสาม
หกสิบเจ็ด
โอ้ยไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
ไอโต้ไปนั่งก้มอ่าทำอะไรอ่ะ
เอาไปเอาไป
อ๋อ
เอ้ยมึงมึงเอามาพร้อมกันนะมึงยายเสียนะเว้ยเสียหน้าเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาใครเบิร์นอ่ะใครเบิร์น
เฮ้ยไกลมืออ่ะ
เอาไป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 
โอ้ไม่พร้อมแล้วไอ้เหี้ยไม่พร้อมแล้วไอ้สัส
เฮ้ยมึงขึ้นมามึงขึ้นมาได้
เต้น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 
สรุปมีคนมาแจ้งใบเรื่องใช้อีโมดในไงอันนี้ป่ะเนี่ยกิจกรรมป่ะเนี่ย
มีคนเหม่อเว้ยมีคนเหม่อเว้ย
เดี๋ยวเขาไม่พร้อมเขาไม่พร้อม
พี่ท่าอะไร
เออ
ไม่บอก
เอาไอ้เหี้ยเราก็มีคนเหม่ออีก
ไม่ได้เหม่อพี่ไม่ได้ยินท่า
พอแล้ว
เฮ้ยเราชนะเราชนะเราถือว่าเราชนะเราชนะเราชนะแล้ว
ชนะ
เปลี่ยนหน้าคืนเปลี่ยนหน้าคืนเราชนะเปลี่ยนหน้าคืน
สวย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 
จริงจริงจริงพี่มั่งพูดถูก
เฮียพี่ไม่มีใครเวฟท่าบอกเลยไม่มีใครเวฟเสียงท่าบอกเลย
ดีนะดีดีนะดึงดึงดึงมาเล่นโล่งๆเยอะๆจะได้ปิดแรง
เอ้ยหลับมึงมาคุยกับไอ้จอนนี่มันบอกมีห้ายิงไปหกอะไรก็ไม่รู้มันนี่
ยังยังยังไม่ยังไม่หยุดเหรอไอ้เมื่อเช้าเนี่ย
เออ
ไม่มันพูดของมันเอง
ให้ลูกกูบวชก่อนไหมค่อยพูดอ่ะแบบ
<laughs>
บวช
มันพูดของมันเองเนี่ย
มันบอกเฮ้ยเพื่อนกูถามว่านายเป็นไรนี่กูเลยบอกมึงก็ยังจะถามมึงว่าหน้าเป็นแบบนี้แล้วมันบอกว่าเรามีห้าเราไปหกอ่ะคิดว่าไง
อะไรมึงพูดของมึงเองเนี่ยกูถามมึงเป็นไร
สาบานดิอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาดิสาบานดิขอให้เลิกกับแฟนเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เออ
เองอันดับแรก
ปิดไอ้นี่ด้วยเล่นดีๆเล่นดีๆปิดไวๆเดี๋ยวมีคนอื่นมา
โคตรแรงอ่ะมาเชฟบอกอะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนคนตอนวันคนชื่อมดโพธวิหาเพื่อน
ปากมึงนี่เนาะนี่เดี๋ยวกูนี่เดี๋ยวกูแทงให้นี่
ไอ้รามมันเจ็บไอ้รามมันเจ็บอยู่ครบมาเป็นปีอ่ะหลายปีอ่ะ
เออมึงพูดเนาะ
มันจะเป็นไม้ยืดป่ะบางจังหวะถ้ากดเป็นบาค้างอ่ะใช่ป่ะแทน
อะไรนะ
มันจะยืดเว้ยถ้ากดเป็นบาค้างอ่ะ
ใช่ใช่
จังหวะ ไอ้มึงกับมันเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนไหมพี่จอนเหมือนไหมพี่จอน
เร็วเร็วลองดูดิเร็ว
อะไรนะ
เร็ว
บอสไอเลสมันจะเหม่อไม่ยอมเล่นเนี่ย
นะ
มันคุยธุระอะไรของมันก็ไม่รู้ธุระเยอะ
ไอเลสมันต้องไปรับแม่
ไป
เย็ดเย็ดเย็ดที่ซ้อมเลย
ไม่เป็นเลย
พอเลย
มาบัตรนะเว้ยอารมณ์ดีตอนเนี้ย เฮ้ยขอมาตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งมึงเอามาเลยผิดดิผิดที่ผิดข้อที่สามสิบสองอ่ะ
ไม่ผิดครับมันพูด
ร้องเพลงในขณะใส่ผ้าเหลือง
มันเป็นไส้งี้แหละมันชอบพูดไปเรื่อยนะ
เขาสองเขาสองมันมันมันบทสวดว่าอะไร
อะไรนะ
มึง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 ถือมีดกันสักสองสามคนไป
อย่าอย่าให้เนนหรือพระร้องเพลงในตอนใส่ผ้าเหลือง
มึงวิ่ง มึงวิ่งไปที่รถเลย มึงไปรอสไลด์ปิดที่รถเลย
ได้ยินนะได้ยินนะ
เสนอตัวดิของพี่ทั้งสามคนน่ะ มาปุ๊บมึงวิ่งไปดักรถเลย
ใครสไลด์อีโมเป็นปิดตัวชุบให้
สามหน่อยสามคน
ผม ผมเป็นผมเป็นผมเป็น
เยอะเคสวยสวยสวยมีปะ
คือใครชื่อใครชื่ออะไรบอก
คารุคารุตูดคารุตูด
ไอ้เหี้ยมึงมึงแซวชื่อตัวเองอะนะ
ลำพูดว่ามีห้ากูให้หก
จะเริ่มเราจะเริ่ม
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดครับเล่นตัวเองเจ็บ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยแล้วมีเขาโตคนเดียวเหรอไอ้เชี่ยเสนอตัวหน่อยดิ
เป็นครับเป็นครับพี่
มามามา
ไปดักรถเลย
ยิงไปเลยยิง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 ให้ลมเยอะยิงยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยเฮ้ยไม่ยิงผม
มาพี่เดินดิมาทับพี่เดินดิมาทับพี่เดินดิ
ทำไปดิวิ่งมาทับดิวิ่งมาทับดิมาทับดิ
ปืนล้มหมดนะ
ระวังดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเขาเนี่ยเขาชูเยอะ
ลงสามลงสามกันหน่อยกันหน่อย
นี่เขาเรียกว่าหลอกล่อ
ตอนเราก็ออกมาก็ได้มันตามยาก
โดนยิงก็ยิงโยนครับ
บอสบอสเอาหน่อย
ดูดูดูเฮ้ยซ้ำดิซ้ำดิเขาเขาล้ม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 ซ้ำดิ
บอส
นี่เป็นมีดดิ
ตาย
ล้มนะพี่ผมล้มนะ
ปืนเขาปืนเขาเปลี่ยนไม้นะ
ไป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 ตัวบอก
กลับกลับมาเล่นกลางหน่อย
เอาไว้ตรงกลางนะเป็น
มาเล่นตรงกลางดีไม่ต้องแยกขวาแยกซ้ายแล้วมาเล่นกลาง
เฮ้ยมาเล่นด้วยกันดิ
เป็นมีดนะเป็นมีด
ดิไม่ต้องแยกซ้ายแยกขวาแล้ว
กลับไปเล่นตรงกลางเชื่อตัวกลับไปเล่นกับเพื่อนตรงกลาง
ไม่ยิงนะ
เดี๋ยวเพียงว่า
เอาเพื่อนก่อนนะ เอาเพื่อนก่อน
กลับไปตรงกลาง
กันหน่อยเล่นกันหน่อย
เช็คกลับไปตรงกลาง
เชื่อตัวกลับไปเล่นตรงกลาง
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
กลับไปเล่นด้วยกันตรงกลางหน่อย
สวยบัส
กูยิงกันนะ
พี่ผมชุบอยู่นะพี่ชุบอยู่นะ
นะครับ
ไหวแล้ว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 
ภาพลำง่ายนะที่เนี่ยผมผมผมรู้สึกว่าภาพป่าแต่กินเขายากจัดเลย
พ่อได้ไหมเผื่อเขาได้ไปที่อื่นหรือว่าไง
อะไรนะล
เฮ้ย
พ่อได้ไหมเผื่อเขาได้ไปที่อื่นหรือว่าไง
ใจอ่อน
ออกมาอย่างดังอ่ะมาตรงนี้เด้มาตรงนี้เด้
กูนอนอย่างนานไม่แม่งติดเล่นกันหมดเลยกูนอนคนเดียวโคตรนานเมื่อกี้ผู้หญิงอยู่โชว์หน่อยขอพูดหน่อยผู้หญิงอยู่ฮะ
ไปลูกอื่นไปถ้าไปลูกอื่นไปขึ้นไปขึ้นรถรอได้เลยน่ะ
ำชุบเขาคนเดียวพอนะชุบเขาคนเดียวพอนะ
มันมันอันนี้หลายลูกอ่ะเองรอดูอ่ะมันจะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
เก็บอยู่เหรอ
เก็บอยู่
เอาไปเล่นลูกอื่น
ยังเก็บไม่ได้ยังเก็บไม่เสร็จเลยไม่ใช่หรอ
เอาก่อนไปไปขึ้นรถรอก็ได้ ไปขึ้นรถรอก็ได้ครึ่งหลอดรอ
จะเสร็จบอกนะพี่พี่ใครเก็บอ่ะ
เฮ้ยมีหอ
ไอ้ล่ะ
ขับเข้าวงเฉยเลย
อ้าวมันก็ต้องปล่อยปะใช่ไหมหรือว่า
เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะ อันนี้ไม่ใช่วงงานขาวอันไหนรถ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
กูเนี่ย
ไอ้แทนไปไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนี้คือวงงานข่าวต้องปล่อยศพเลย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เฮีย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
เก้าสิบเก้าเสร็จแล้วเหลือลูกเดียวอ่ะ
ต้องทำอะไรอีกไหมพี่เราทำอะไรไหม
ใช่ไหมครับไปธนาคารเลย
รถรถกูอะไปไปดิ
เฮ้ยรอด้วยพี่เดียว
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ